สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ก็วันนี้แอดจะพานี่เลย เด็กๆน้องๆ <laughs> ลูกเป่าๆนะ3ตัวไปเที่ยวเล่นนากัน ก็คือไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ เราก็คือเลี้ยงอยู่บ้านแล้วก็ให้น้องอยู่ในรั้วตลอดนะคะ ไม่ได้ให้ออกไปไหนเลย วันนี้จะพาไปนากันนะคะ ไป มาแล้ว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 แดงทั้งคอกเลยนะคะ จากสีดำเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดแล้วนะคะ FC นี่เราก็จะพาขึ้นกระบะไปเลยนะคะ ไปเปิดหูเปิดตาครั้งแรกนะที่นา ไปค่ะเราเตรียมของก่อนนะคะ
ถึงที่หมายแล้วนะครับโอ้โหตื่นเต้นใหญ่เลยตอนนี้
มาเร็วมาเร็ว ใครลงตัวแรก อ่ะ ตะกบ ตะกบลงตัวแรก <laughs> ไป <laughs> มา หนูแดง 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 เห็ดพอมานี่ละ
เห็ดพอก็อยากลงเพราะเห็ดพอป่ะนี่
เห็ดพอมานี่ละ เอาสูเมียมันบังสู เอามาเห็ดพอมา เห็ดพอ เอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ปาปามาแล้วมา ตัวมัม ตัวมัมตัวแม่
คือน้องทั้งสามนี่เพิ่งหาย จาก
จาก
โดนหมาใหญ่กัดเนาะ
ใช่โดนมาใหญ่กันนานมาแล้วแล้ว
ไปแล้วบอฟังผ่าฟังไว้แล้ว
มา
ป้าสามแม่ลูกเพิ่นป่ะนี่
โอ้ยออกข้าง
ไปน้ำกันออดหลอดออดหลอดเลย ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ ก็น้องหมาก็ได้วิ่งเล่นเต็มที่ ขึ้นไปภูเขาเปาๆเอาน้องหมาขึ้นไปปล่อยบนภูเขาด้วยนะ เพิ่งลงมาเมื่อกี้ เกือบไม่รอดนะครับ นี่นะครับ สามสิง เดี๋ยวเราวันนี้จะ พาน้องหมาไปอาบน้ำด้วยนะลงสระ ไปว่ายน้ำดูปลาแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายน้องหมาเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าจะซนมากเลยนะครับเมื่อกี้ลงไปนาข้าวกับน้องวิวด้วย ไป เล่นกับน้องวิวเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับเหนื่อยมาก เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้นะเพราะว่า เราเป็นลูกชาวนานะครับ โตมากับท้องไร่ท้องนาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอน้องวิวขึ้นมาจาก ถอนหญ้าแล้วก็เราจะไปอาบน้ำให้น้องหมากันนะครับ
ปลาส้มก็นั่นเลยละอ้าวเยอะแล้ว
ให้อาหารแค่2 วันนะครับโตแล้วนะครับ
ตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว
สงสัยกินเห็ดเข้าไป
เห็ดมาริโอเห็ดมาริโอ นี่แล้วก็ตรงนี้อีกจุดนึง
โอ้เดี๋ยวซูมดูปลาก่อน สีส้มๆจำได้เลยสีส้มๆมันว่า วันนี้เป็นวันที่3นะ ของการให้อาหารเม็ด อะไรนะน้องมารอเลยเหรอ
นี่ใช่มารอเลย
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ฝั่งนี้จะรกนิดนึงนะเพราะว่า กลัวคนมองเห็น นี่แก่ตัวไปเรื่อย
เดี๋ยวตัวเป็นเรียก
แต่มีตัว
ตัวโตนะ
ขนาดนี้ก็มีนะ
แล้วก็เด็กๆก็ขึ้นไปนู่นนะ ป่านู่น
ฝึกวิชากับแม่
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว บรรยากาศยามเย็นนะครับเราทำงานมาเหนื่อยๆเนาะเรามาให้อาหารปลาดูปลากินอาหาร ผ่อนคลายไปในตัวนะครับ
มาเล่นน้ำด้วย ร้อน <laughs> ก็นาของเราก็ หญ้ารกนะคะแล้วก็เลยมาถอนหญ้าออกมันก็จะเหลือแต่ข้าวแล้วสวยมากไปเดี๋ยวแอดจะพาไปดูนาอัปเดตนา นี่ค่ะ อันนี้คือทุ่งนาของเรานะคะ FC นี่พอเราถอนหญ้าออกมันก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ มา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  เร็ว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 กลับบ้านกลับบ้าน มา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  เร็ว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  มามากลับบ้านกลับบ้าน ไป กลับบ้านกลับบ้าน แล้วหนึ่ง ไป เหลืออีกหนึ่ง มาแล้วตะกบแล้วแล้ว ตะกบแล้วแล้วเร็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 ว มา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  กลับบ้านกันมาลูก มา รถ ไป
ครบทีมครบแก๊ง นั่งกระเป๋าคอยพร้อม แน่นอนขนาด มาครับผม แสงตะวันรับขอบฟ้าถึงเวลาที่เราจะเดินทางกลับไปทำภารกิจต่อไปนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support ช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ